โอเคที่รัก มีอะไรดูบ้างวะเนี่ย
ลองดูข่าวหน่อยไหม
เออ
เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสังหารหมู่เมื่อคืนนี้ตำรวจตรวจเจอว่าคนร้ายได้ใช้ถุงดำในการอำพรางซ่อนอาวุธถ้าหากว่าคุณผู้ชมเจอชายคนนี้กรุณาโทรแจ้ง191ด้วยนะคะเพราะชีวิตของคุณกำลังชิบหายแล้วค่ะอย่าปล่อยให้คนร้ายลอยนวลช่วยกันด้วยนะคะ
ทำไมมันเบื่อจังวะเนี่ย
ยังไงก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนอยู่ว่าคนร้ายกบดานอยู่ที่ไหน
ที่รักว่าไงจ๊ะชายในรูปดูเหมือนคุณเลยนะ
ยังไงเนี่ย
ไอหมอนั่นมันมีหนวดนะ
เออว่ะจริงของมัน
สิ่งเดียวที่เรารู้ในตอนนี้ก็คือคนร้ายติดหนวดปลอมค่ะ และตอนนี้เราได้ให้ทีมตัดต่อพิเศษเอาหนวดออกจากภาพแล้วค่ะคุณผู้ชมชายในภาพมีความสูงอยู่ที่190ค่ะ
เฮ้ย อ๋อ
โอเค
พระเจ้าเอ้ยจะบ้าตายในสูงเท่าไหร่นะ
ฉันสูง 160เพื่อนต้องขออภัยด้วยนะคะจริงๆแล้วคนร้ายสูง160ค่ะใช่แล้วค่ะสูง160ค่ะ
กะแล้วเชียว เมื่อกี้แกบอกว่าแกสูง160 ใช่ไหม
เรามีภาพที่คนร้ายขับรถหนีด้วยค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือเพลงที่คนร้ายเปิดในขณะที่ขับรถหนี
โอ้
มันเป็นไปไม่ได้ฉันเกลียดเพลงนี้
นั่นไม่ใช่แกแน่นอนเพื่อนไม่ใช่แกแน่
แน่นอนที่สุดพวกนายก็รู้ว่าฉันโคตรเกลียดเพลงนี้เลย
เฮ้ย
เธอใช่ไหมคือเธอเปลี่ยนเสียงมือถือฉันใช่ปะเนี่ยอ๋อแม่ฉันเองใช่แล้วแม่ฉันซึ่งเหตุการณ์ฆาตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลา
ยังไงกันแน่เนี่ยใครเปลี่ยน แม่แกเหรอ
6 โมงเย็นของเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจกำลังเร่งสืบสวนอยู่
เฮ้ยดูนั่นดิเขาบอกเมื่อคืนนี้เราทำอะไร
อ๋อใช่แล้วเมื่อคืนนี้เราสองคนอยู่ดิสนีย์แลนด์
เห็นไหมดิสนีย์แลนด์ ทั้งวันเลยล่ะ
การฆาตกรรมนั้นเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะดิสนีย์แลนด์ค่ะ มันเป็นการฆาตกรรมที่โหดมากเลยค่ะคุณผู้ชม
คือแบบนี้นะทุกใช่อย่างที่กูคิดไหมเนี่ย
นี่มึงคน คือฉันว่า
ฉันไม่ไว้ใจเธอ
ไม่พวกนายกำลังเข้าใจผิดนะฉันจะอธิบายให้ฟังนะฉันไม่เคยฆ่าใครเลยนะ
อธิบายอะไร เราไม่ไว้ใจแกว่ะ
นี่ฟังนะบนโลกใบเนี่ยมีคนตั้ง100 กว่าล้าน
เออฮะ
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ยังไงเล่าที่น่าเหมือนกับฉันคำพูดสุดท้ายของคนร้ายก่อนจะลงมือฆ่าก็คือบนโลกใบนี้มีคนตั้ง100 กว่าล้านหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ที่หน้าเหมือนกับฉันเดี๋ยวนี่ฟังก่อนนักข่าวยังพูดไม่จบอย่าแตะฉันมีอะไรจะพูดอีกไหมครับไม่ค่ะหมดรายงานแล้วค่ะ
โอ้ยจะบ้าตาย แม่งชัดเลย จบ โอเคมึงเป็นฆาตกร
ไม่ที่รักเอ้ยทุกคนเพื่อนๆฟังฉันก่อนสิ ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะคือบ้าไปแล้วพระเจ้าหัวมึงบ้าไปแล้วล่ะพวกนายต้องไว้ใจฉันแต่หลักฐานมันมัดตัว
คือแบบนี้นะฉันไม่ได้เห็นอะไรทั้งสิ้นพวกเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ตัวแกนะเพื่อนแกเป็นฆาตกรฆาตกร
ใช่แล้วแกเป็นบ้าเอ้ย ถ้าคุณพบเห็นชายคนนี้คุณจะได้รับเงินสดเป็นรางวัล3 ล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้ เฮ้ยมึงอะ
<laughs> คือพวกนายจะไม่จับฉันให้เขาใช่ไหม
ยอมมอบตัวดีกว่านะ
ฉันเห็นด้วยกับเขานะ
ติดคุกมันไม่นานหรอกนะ
มันไม่ใช่ฉันถ้านายอยากได้3 ล้านไปตามหาเขาดิคนในรูปนี่คือเธอเลยนะทำไมพวกนาย3
แต่
คนเดินมาแบบนั้นล่ะ
นี่ฟังนะมอบตัวเถอะนะ
เฮ้ยมันไม่ใช่กูไอ้
เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ฉันไม่เคยฆ่าใครไว้
โอเคโอเคโอเคเพื่อน
ฉันเหมือนคนในรูปตรงไหนวะเนี่ยฮะ
แม่งคนเดียวกันชัดๆโอเคมึงไม่เหมือนเลยเพื่อน
เราจะทำแบบนี้นะเราจะนั่งดูหนังแบบเพื่อนกันไงเล่า
ไปเร็วไปนั่ง
โอเคเพื่อนโอเครีบไปเร็วดิอีดอกนี่ก็โดนยิงหัวหรอกฉันเป็นเพื่อนกับนายนะฉันโคตรรักนายเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่เร็วๆสิ ใช่กูก็รักมึงฉันรู้อยู่แล้วนะมาเร็วมานั่งแล้วมา
มาแล้วมาแล้วนี่ฉันเองไงดำเพื่อนนายเนี่ยจำได้ไหม
มันต้องแบบนั้นสิยะ
ฉันจะเอาเงินไปซื้อรถกูจะตีกะหรี่ให้หนำใจเลย
ใหม่ ส่วนฉันก็จะเอาเงินไปเสริมหน้า
ตั้ง3 ล้านเลยนะเราจะทำอะไรได้เยอะเลยนะเพื่อน
อย่าลืมนะว่าต้องแบ่งกันคนละล้านนั่นมันแน่นอนอยู่แล้วเราต้องแบ่งกัน
ใช่เธอพูดโอ้ ดูซิว่าใครตื่นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นแล้วสินะไอ้ฆาตกรโรคจิตไงมึงตำรวจกำลังมาแล้วนะ
ไหนล่ะปืนของแกเนี่ยวู้
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกเป็นคนทำเนี่ย
พอแล้วมึงจะหมุนเชี่ยอะไรนักหนาแล้วมันก็โดนกูเนี่ย
นี่พอ อ๋อขอโทษงั้นนายเอาปืนไปเลยไป เอาเลยเอาเลยว่าไงไอ้สัตว์มึงยังจะห้าวอีกไหมฮะ
คุณมันบ้าไปแล้ว เฮ้ยที่รัก
ปล่อยผมเถอะ
ที่รักนะแกเรียกฉันที่รักเนี่ยนะแกมันฆาตกร ขอโทษด้วยนะแต่ว่าฉันชักชอบของดำแล้วอะประกาศด่วนนะคะตอนนี้เราได้จับคนร้ายได้แล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ครอบครัวของคุณปลอดภัยแล้วค่ะตำรวจรายงานว่าคนร้ายถูกจับเรียบร้อยแล้วจบรายงานค่ะ
โอ้คือว่านะ
อะไรดี มันแค่เรื่องเข้าใจผิดค่ะใช่
คือเพื่อนฉัน <laughs> แค่เข้าใจผิดนะเพื่อน
พ่อมึงดิแกมันกู
โอเคโอเคค่ะที่รัก
โอเคได้เพื่อนได้
คุณปลอดภัยแล้วนะ
เราจะไม่ทำร้ายนายแล้วเพื่อน
โอ้ยมันตัดคอกูเนี่ยอีดอก
มาช่วยกันเว้ยขอโทษด้วยเพื่อนฉันผิดเองฉันผิดเองเอ้ยมาเอ้ย
ไม่โกรธ
กูไม่โกรธ
ขอโทษนายจริงๆเลยนะฉันรู้อยู่แล้วว่านายไม่ใช่ฆาตกรเอาไว้ปัดช่วยกันนะโอเค
อ๋อเหรอ
เนี่ยปืนของนายเอาไปพวกเราผิดเองล่ะต้องขอโทษนายด้วยนะ
ฉันรักคุณค่ะ
เฮ้ยหยุด
ฉันไม่โกรธพวกนายหรอกเพราะพวกนายเป็นเพื่อนฉันแม่งซึ้งสิ่งเดียวที่ฉันอยากให้พวกนายจำไว้ก็คือ เพื่อนต้องไม่ทิ้งกัน ต่อให้พวกนายทำอะไรไม่ดีกับฉัน ฉันก็ไม่มีวันโกรธพวกนายพวกนายเข้าใจใช่ไหม มากอดกันหน่อยเถอะฉันขอโทษนะคะที่รักไม่เป็นไรหรอกนะเราเพื่อนกันอัปเดตล่าสุดนะคะตำรวจจับคนผิดค่ะคนร้ายยังลอยนวลอยู่นะคะคุณผู้ชม
ขอโทษนะเว้ยฉันขอโทษนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ยนี่กูจะฆ่ามึงอีดอก
ไม่อยู่แล้วเว้ย
แกเป็นรายต่อไปแน่
เร็วนี้จะกรี๊ดทำไมเนี่ยให้เสียงภาษาไทยโดย JCB Studio